สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกิตมากินส้มตำจ้ะพี่น้องค่ะ ส้มตำกับขนมเส้นเนาะค่ะเนาะ กับปลาทูค่ะพี่น้อง ปลาทูตัวจ่อยๆ แห้งๆ นี่ละ แล้วก็ผักกับมีผักชะอม ผักอีขาเนาะค่ะเนาะ ถั่วพูค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หมากสะตอ กำหนึ่งเด้อค่ะเด้อ สะตอกำหนึ่ง เดี๋ยวกินจักคำก่อนพี่น้องค่ะ ก็สิมาเว้าเรื่อง ธ.ก.ส. ต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ที่ยายกิตอัดคลิปไปเมื่อวานเนี่ยมันบ่ได้เว้าคักนะ เพราะมันอัดเลยละ มันอัดหลายเรื่องนำกันนะพี่น้อง เยี่ยมแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี่เว้าเรื่องหนี้ ธ.ก.ส. เนาะค่ะเนาะ กินไปนำเว้าไปนำนะค่ะเด้อคลิปนี้ ว่าคุณอัดว่าลุงพลเป็นหนี้ ธ.ก.ส. เนี่ย ออกสื่อน่ะ ไปว่าเพิ่นน่ะ พี่น้องคะ มันบ่ถูกต้อง เพราะว่าเป็นหนี้ ธ.ก.ส. เนี่ย เพราะว่าหมู่บ้านเนาะ ทุกคนหมู่บ้านน่ะ ยายกิตน่ะ หมู่บ้านที่แม่ยายกิตอยู่เด้อค่ะเด้อ เป็นหนี้ ธ.ก.ส. คือกันเบิดหมู่บ้านน่ะ เป็นหนี้เบิดครอบครัวเรือนค่ะ แล้วเป็นหยังจั่งว่าเป็นหนี้ ธ.ก.ส. เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็จะออกเอาเงินออกมาใช้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ แม่นบ่ แล้วก็ใช้หนี้เป็นหลายปีน่ะนะ หนี้ ธ.ก.ส. เนาะ เพราะว่าทางการเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาเป็น บ่อยากให้คนไปยืมหนี้อันนอกระบบนะ เพิ่นก็เลยให้เป็นหนี้ ธ.ก.ส. แบบว่า ยืมเงินมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน หรือว่าเอามาใช้จ่ายนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ บ่อยากให้เป็นหนี้นอกระบบอะนะ แม่นบ่ เพราะคุณอัดเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นก็จะบ่ฮู้ ยายกิตว่านะ เพราะว่าถ้ามาลงพื้นที่โดยตรงก็ต้องฮู้ว่าชาวบ้านทุกคนเป็นหนี้ ธ.ก.ส. เนาะ แม่ยายกิตก็เป็นหนี้ ธ.ก.ส. คือกันเด้อค่ะเด้อ ว่าเอ้าแม่ยายกิตเป็นหนี้ ธ.ก.ส. ยายกิตบ่ส่งเงินไปให้แม่บ่ว่าซั่น ส่งแล้วค่ะเด้อ ยายกิตส่งเงินไปให้แม่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ส่งเงินให้แม่เดือนละ 10,000 บาทค่ะพี่น้อง แล้วก็ส่งให้น้องนำ น้องใช้นำเดือนละ 3,000 เด้อค่ะเด้อ เดือนหนึ่งต้องส่งเงินประมาณเดือนละ 13,000 ค่ะพี่น้องค่ะ ยายกิตเนาะ ก็ส่งไปคือกันค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแม่เพิ่นก็เป็นหนี้ ธ.ก.ส. คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นหยังจั่งเป็นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นหนี้ ธ.ก.ส. นี่คือว่าระบบของเพิ่นนี่ เพิ่นก็ประกันชีวิตไว้นำนะคะพี่น้องค่ะ อันบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ เพิ่นก็บ่มีเงินก้อนเงินหลายคือจั่งคนกรุงเทพฯ บ่เคย แบบว่าบ่คือคนรวยนะ บ้านนอกเฮาเนาะ มันก็บ่ได้เป็นคนรวยนะพี่น้องค่ะ ก็ไปยืมเงินมาก่อนแม่นบ่ ส่วนเงินลูกให้ใช้ เพิ่นก็ใช้เป็นธรรมดาของเพิ่นแหละ แต่ว่าก็ต้องเป็นหนี้ ยายกิตก็ถามเพิ่นคือกันว่าแม่เจ้าเป็นหยังยังเป็นหนี้นะ จั่งซี้นะ แม่เพิ่นก็ตอบว่า เอ้า บ้านเมืองเพิ่นพาเป็นก็เป็นไปนำเพิ่นละ แม่ก็ตอบไปจั่งซี้นะคะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นประกันนะชีวิตไว้หั่นนำพร้อมเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่นั่นล่ะ ประกันนะชีวิต ธ.ก.ส. ไว้นะคะพี่น้องคะ ถ้าสมมติว่า เฮาบ่อยากยืมหลายเฮาก็บ่ยืมหลายก็ได้นะแล้วแต่น่ะคือว่าเฮาก็ต้องเป็นลูกค้าหนี้ธกสนำเพิ่นไปนะคะพี่น้องคะก็สิได้ประชุมนำเพิ่นก็มีโครงการดีๆหยังมาก็สิได้รับข่าวนำเพิ่นก็สิแบบว่าว่าง่ายๆว่าอยู่กลุ่มเดียวกันกับเพิ่นน่ะนะบ่เป็นหมู่ที่แตกต่างแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะเราไปถามแล้วผู้ใดสิบ่เป็นหนี้ธกสบทบ้านอันมันนอกมันนาเฮานั่นน่ะเป็นค่ะพี่น้องคะแม่ยายกิจก็เป็นคือกันเด้อส่วนว่ายายกิจส่งเงินไปใช้กับส่วนให้ใช้มันคนละอย่างค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะเนาะผู้ละคนมันก็เป็นหลายเพิ่นมีกำลังเฮ็ดงานหลายใช้หนี้หลายแม่นบ่พี่น้องคะก็เป็นน่ะก็เฮ็ดยืมหลายน่ะผู้ใดกำลังน้อยก็ยืมน้อยน่ะนะแต่ว่าปีนี้ก็โชคดีเพิ่นบอกว่า ผ่อนหนี้ธกสได้นะคะพี่น้องคะแบบว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะบ่แม่นผ่อน หยุดการชำระไว้ซะก่อนจั่งซี้นะ อันนี้ยายจิตก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อรายละเอียดอันแบบใดน่ะแต่ว่านี่ก็ธกสนี่รู้อยู่เพราะว่า แม่เคยเว้าให้ฟังนะคะพี่น้องคะเพิ่นไปประชุมนี่ประชุมธกสเพิ่นก็ชอบเว้าจั่งซี้นะยายจิตรู้อยู่ มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้องคะมันบ่ต้องไปดูถูกกันดอก คนบ่มีเงินก็ได้ไปยืมหนี้ธกสก็ดีก็ยืมหนี้นอกระบบแม่นบ่ล่ะพวกเจ้าว่าน่ะ ส่วนคุณอาจว่า ลุงพล อันนี้ไฟแนนซ์มา ถามฮอดเฮียนนั่นน่ะบ่มีแล้วค่ะเด้อลุงพลแล้วก็ออกคลิปออกอิหยังออกสัมภาษณ์ไว้แล้วว่าบ่มีมาถามเฮียนคือเราผ่อนทุกงวดนะพี่น้องคะอันนี้ก็บ่เรื่องสมควรสิมาเว้า เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวกับคดีแม่นบ่อันนี้ธกสกับหนี้รถน่ะพี่น้องคะมันบ่เกี่ยวกับบ่สมควรสิเอามาเว้าให้เพิ่นอยากอายชาวโลกเนาะ นั่นล่ะ เมื่อวานนี้จิก็อัดคลิปแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่า มื้อนี้ก็อยากเว้านำนะคะพี่น้องคะเป็นเรื่องส่วนตัว คุณอาจเราน่าจะฮู้เด้อค่ะเพราะว่าเราก็ ต้องฮู้แหล้วเนาะเป็นหยังจังมาเว้าให้จิตก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ บ่สมควรนั่นนะ เป็นหนี้ธกสบ่แปลกดอกค่ะพี่น้องคะ แต่มาว่าเขาออกสื่อว่าอันเขามาทวงหนี้ฮอดหน้าบ้านนั้นบ่แม่นค่ะ มันผิด มันบ่ถูกต้องเพราะว่า บ่มีผู้ใดมาทวงหนี้ลุงพลหน้าบ้านจักเทื่อที่เฮาเบิ่งข่าวมานี่4 เดือนแล้วเนาะพี่น้องค่ะเฮาเบิ่งนั่นบ่มีเด้ล่ะ พอลุงพลเราก็ออกข่าวออกสัมภาษณ์แล้ว เราก็สิว่าฟ้องค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้องหมิ่นประมาทเราน่ะนะเราสิฟ้องอยู่ลุงพลนั่นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับคดีนะค่ะคุณอาจเจ้าไปหาออกบองสั้นเนาะพี่น้องบ่ถูกต้อง เมื่อวานนี้ยายจิตก็ออกข่าว ไปเบิ่งข่าวช่อง 8 อัดคลิปเมื่อวานนี้ก็เว้าไปทันได้เบิดเด้อค่ะเด้อ เรื่องแม่ชมพู่น่ะ เราจะเว้าอยู่ในนี่นำค่ะพี่น้อง เว้าไปนำกินไปนำนี่ล่ะ ใส่มือเด้อค่ะเด้อ เนี่ยบ่กระเด็นเข้าตา นักข่าวช่อง 8 ก็เอาอันเทปที่ลุงพลไปแจ้งความ ปรึกษาทนายไปแจ้งความคุณอัจฉริยะเรื่องหมิ่นประมาทลาวเนาะค่ะเนาะ ว่าลาวเป็นหนี้ออกสื่อนั่นน่ะ เอาให้แม่ชมพู่เบิ่งเมื่อวานนี้ ถามแม่ชมพู่ว่าคิดจั่งใดนะ นักข่าวช่อง 8 เอาให้ลาวเบิ่ง แม่น้องชมพู่ก็ตอบว่า แล้วแต่ลุง ลุงมีสิทธิ์ แล้วแต่ลุงจั่งซี้นะ ลาวบ่ให้ขอความคิดเห็นนะ ลาวว่าแล้วแต่ลุง ลุงมีสิทธิ์จั่งซี้นะ ลาวก็ตอบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ลาวก็ตอบเป็นดีอยู่มื้อวานนี้เด้อค่ะเด้อ ลาวก็ตอบจั่งซี้ นักข่าวช่อง 8 เลยถามอีกว่า แต่ก่อนน่ะ คุณอัจฉริยะว่าแม่ชมพู่อะที่ว่าเอามาก้านบักยมตีน้องตายนั่นน่ะ ว่าแม่น่ะสิไปเอาเรื่องบ่ ว่าซั่น นักข่าวถาม แม่บอกว่าแม่บ่ไปเอาเรื่อง แม่บ่ไปแจ้งความดอก แม่ขี้คร้าน ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ นั่นละ สำหรับแม่ชมพู่เด้อค่ะเด้อ แล้วบัดทีนี้ ที่ยายจิตว่าลาวเบื่อแฟนคลับนั่นน่ะ เมื่อวานเนี่ย ลาวก็เบื่ออีหลีค่ะพี่น้องคะ บัดนี้เมื่อวานนี้ก็มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ ไอ้คนทรงเจ้ามานะ มาบ้านลาวแต่ตี 5 ค่ะพี่น้องคะ มาแต่ตี 5 หั่นบ่ บัดนี้ลาวก็เลยโทรตำรวจมาเอาออกไปนะ มาจับออกไปนั่นละ ไปก่อความวุ่นวายในเฮือนลาวนะ ก็บ่เบิ่งข่าว ก็บ่เบิ่งคลิปยายจิต พวกแฟนคลับลาวก็เลย ไปบ้านลาวแต่ตี 5 อีกแล้วพี่น้องคะ เป็นนั่นร่างทรงอีหยังดอก เพิ่นก็บอกแล้วว่าบ่ต้อนรับ ยังไปอีกอยู่ หน้ามึนคัก แฟนคลับเพิ่นก็เลย หน้ามึนคือผู้ใดเนาะค่ะเนาะ เขาว่าบ่ต้อนรับปานใดก็ยังไป จนเขาตำรวจเอาออกไปว่าซั่นเถาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ แม่ชมพู่ออกข่าวไปเมื่อวานนี่ล่ะ สัมภาษณ์เมื่อวานนี่ล่ะ ยายจิตฟังๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ ลาวตอบบ่คือเก่าค่ะพี่น้องคะ ลาวตอบนักข่าวเมื่อวานนี่นะ ยายจิตฟังคล้ายๆ ว่า ลาวมีที่ปรึกษาใหม่ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าลาวบ่ตอบแบบว่าแบบเอาแต่ใจคือเก่านะ ลาวตอบแบบว่า จั่งใดล่ะ แสดงว่ามีที่ปรึกษาเข้าใจเติบนะพี่น้องคะตอบแบบใดสิบ่ให้ชาวเน็ตด่าเจ้าของได้น่ะนะ สำหรับเมื่อวานนี่เด้ นั่นล่ะแต่ก่อนนี่มาเนี่ยคือสิบ่มีอันเขาเอิ้นอิหยังสิบ่มีที่ปรึกษาที่ดีนั่นล่ะเนาะ ก็สิแบบว่าตอบแบบ ยิงๆแน่ตอบแบบว่าแบบเอิ้นหยังล่ะตอบเป็นตาซังนั่นนะเขาคนก็เลยซังเราแม่นบ่แต่ว่าเมื่อวานนี่ตอบพอฟังได้ค่ะพี่น้องคะ ตอบเป็นปกตินะพอฟังได้อยู่นะ ตอบแบบนั้นล่ะ ที่คิดเว้านั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็บ่เป็นตาซังหลายปานใดนะนั่นล่ะแต่ก่อนหน้านี้คือเป็นตาซังตอบเป็นตาซังเลยนั่นล่ะ คิดว่า มีที่ปรึกษาไหมอ่ะพี่น้องคะยายกิจคิดว่าเนาะ กินหมากสะตอก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า หมากสะตอกินก็กินยากยากกินแกะบ่เป็นน่ะนะมื้อนี้เพิ่นนั่น อันมาขายที่แบบว่าเป็นหน่วยน่ะพี่น้องคะบ่เอาอันที่แกะแล้วมาขายนะมันเลยกินยากเจาะแกะบ่เป็นเรื่องๆนั่นน่ะ นี่ล่ะค่ะ มาเด้อมากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะขนมเส้นกับตำบักหุ่ง กับปลาทูจ้อย ล่ะตอบเมื่อวานนี่ก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิตแค่วิเคราะห์ซื่อเด้อค่ะเด้อ วิเคราะห์ซื่อว่าเมื่อวานแม่ชมพู่ตอบน่ะ จะค่ะแล้วมีคนปรึกษาไหมนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคดีมันใกล้งวดแล้วเนาะคดีมันใกล้แล้วแล้วนะ ก็เลยตอบแบบว่าต้องมีคนปรึกษาดอกยายจิตคิดว่าพอเราตอบบ่คือเก่านะปกติเราให้สัมภาษณ์ คลิปใดน่ะยายจิตก็ไปฟังทุกคลิปนะให้สัมภาษณ์แบบใดแล้วยายจิตก็เข้าใจนะ ตอนเมื่อวานนี่คือให้สัมภาษณ์บ่คือเก่าแสดงว่าเรา เปลี่ยนกุนซือใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเปลี่ยนที่ปรึกษาใหม่ แสดงว่าเปลี่ยนที่ปรึกษาใหม่ล่ะ พอเราให้สัมภาษณ์ทุกครั้งยายจิตก็ไปตามทุกครั้งไปตามเบิ่งอะนะ ส่วนคุณอัดเนี่ย บ่น่าเชื่อถือ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บ ผักอันนี้แซ่บแซ่บนะหวานหวาน เป็นมันหวานไหม กินได้กับว่าแล้วตำบักหุ่งพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็บ่กินข้าวอีกแล้วกินตำบักหุ่งกับขนมเส้นนี่ละแล้วไปเลย สตอ ใส่มือแต่นอกจานนะพี่น้องกินผู้เดียว ฟังแม่ชมพู่ตอบสัมภาษณ์เมื่อวานน่ะตอบสัมภาษณ์ช่อง8น่ะตอนนี้มาแรงอีกน่ะ แสดงว่าเรามีกุนซือไหม เรามีที่ปรึกษาไหม แต่ก่อนตอบเนี่ยโอ้ยตอบมาแต่เทียเป็นแต่สั่งทุกเทียนะ แต่ว่าเมื่อวานนี่พอฟังได้อยู่ ลางคนก็คอมเมนต์มาถามว่ายายจิตเจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าลุงพลบ่เป็นคนผิดว่าซั่น อันแบบเก่าอีกแล้วพี่น้องคะพวกคนบ่เข้าใจ เพราะว่า ยายจิตเบิ่งคนด้วยความเป็นธรรม เบิ่งคนด้วยแบบว่าการกระทำแล้วก็ วิเคราะห์เบิ่งก่อน ว่าเหตุใดมันเป็นไปได้บ่ ลุงพลบ่มี จุดประสงค์เป้าหมายสิทำลายน้องได้เพราะว่าบ่มีผลประโยชน์อิหยังทั้งนั้นเลย บ่เกี่ยวกับหนี้สิน น้องชมพู่ตายลุงพลก็บ่ได้ประกันชีวิตน้องไว้ แล้วก็น้องชมพู่ก็บ่แม่นลูกลุงพล บ่มีผลประโยชน์อันนี้ ที่เราทำงานได้มาเนี่ย ก็คือคนสงสารเมตตาแล้วก็ให้โอกาสเรามันบ่เกี่ยวกับคดี ตั้งแต่เดือนที่แล้วเกิดเรื่องบ่มีผู้ใดซอยเราเลยแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วก็ แต่ก่อนลาวโกนหัวแม่นบ่ ที่พวกเพิ่นมีงานแม่นบ่ที่ไปเฮ็ดหลังคาวัดอีหยังนั่นน่ะลาวก็บ่กล้าไปนำหมู่เพราะว่า ชาวบ้านตอนนั้นบ่เว้านำเลาชาวบ้านคิดว่าเลาเป็นฆาตกร เลาอยากอายเลามาออกสัมภาษณ์นั่นน่ะเลาออกเลาอยากอายแล้วก็น้ำตาซึมแล้วร้องไห้ ว่าไปสิไปแล้วชาวบ้านบ่เว้านำจักคนเลาเลยบ่กล้าไปเลาอยากอายเลาอยู่แต่บ้านเก็บตัวอยู่แต่บ้านเงียบๆบ้านห่างๆของเลาเลยน่ะคิดเบิ่งแต่ละหมู่เจ้าว่าตาเหลียโตนเลาบ่ ตั้งแต่กี้นะ เพราะชาวบ้านก็บ่เว้านำจักคนน่ะนะมีเว้านำแต่ป้าถอนผู้เดียวกับป้าจำลองแค่นั้นแม่นบ่อันพวกผู้ชายเพิ่นไปเฮ็ด หลังคาหลังเคินน่ะมีผู้ใดเว้านำเลาจักคนเลย บัดนี้เลาก็เลยมาโกนหัวนั่นล่ะเลาเลยมาปลง โกนหัวแบบว่าปลงนั่นน่ะปลงซะจั่งซี้นะ คันพวกเจ้าไปเบิ่งข่าวเก่าๆเลาสิเข้าใจหลายนะคนที่บ่เข้าใจเนาะว่าเป็นหยังยายจิตจั่งซื้อเที่ยได้จั่งใดจั่งซี้นะมาถามยาย คอมเมนต์มาถาม ก็เสียแล้วคนเบิ่งข่าวแล้วคนเบิ่งสัมภาษณ์แม่นบ่แม่นบ่ คนแบบว่าบ่คนบ่อิจฉาคนแม่นบ่พี่น้องขา ถ้าอิจฉาลำเอียงบ่เปิดใจก็ ว่าลุงพลนั่นแหล้วแม่นบ่คนที่อิจฉาแม่นบ่ คนที่ลำเอียงแม่นบ่พี่น้องขา ตำอิดตำก้อเขาก็บ่ได้ว่าแม่ชมพู่เด้ชาวเน็ตแม่นบ่ล่ะ ตำอิดตำก้อมีผู้ใดว่าเราเด้ล่ะชาวเน็ตนั่นน่ะ พอเรามาออกสื่อว่าสงสัยลุงพลนั่นล่ะชาวเน็ตเขาเลยเปลี่ยนแม่นบ่ล่ะพี่น้องขา ว่าเขาก็ติดตามคือแม่ชมพู่อยู่แม่นบ่ นั่นล่ะครั้งนั้นล่ะ แล้วจะเลยสงสัยนะผู้ใดเป็นสื่อแล้วตอนนั้นน่ะนะเป็นที่ปรึกษาบั่นเถาะ บัดพอเมื่อวานมาออกข่าวเนาะนักออกสัมภาษณ์ช่อง8เมื่อวานนี่หรอก ออกสัมภาษณ์แบบเปลี่ยนไปนะ เราต้องมีสื่อคนใหม่ เราต้องมีที่ปรึกษาคนใหม่ ออกข่าวเมื่อวานนี่ก็น่าฟังอยู่นะ บ่เป็นตาซังหลายนะ ต้องคิดได้แบบใดบุให้คิดว่าน่ะ คนคอยว่าก็มีเด้อค่ะเด้อ คนที่บ่เข้าใจน่ะแฟนคลับแม่ชมพู่นั่นล่ะ ให้ไปเบิ่งข่าวนำแน่ว่าเขาว่านั่นน่ะ อย่าสิมาว่าแต่ยายกิจหลาย อีกคนหนึ่งยายกิจลืมชื่อเพิ่นยายกิจบ่ทันได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพิ่นอยู่ เพิ่นว่ายายกิจมั้งหั่นน่ะ ยายกิจบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะค่ะเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปหน้ามาตอบคนนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายกิจสิตอบเพิ่นอยู่ กินอิ่มก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งอ่านคอมเมนต์ เพื่อได้ของใจมีปัญหาหยังก็ถามมาเป็นว่าพี่น้องคะยายกิจก็สิตอบเพิ่น ยายกิจเห็นมันผ่านตาไปซื้อบางหันนะคะพี่น้องคะ คอมเมนต์แฟนคลับแม่ชมพู่นี่แหละ เพิ่นถามเรื่องอิหยังดอกยายกิจก็ลืมแล้วยายกิจเพิ่นบ่ทันได้อ่านคักอะนะยายกิจสิเข้าไปอ่านใหม่อยู่เราสิตอบเพิ่นเฮ็ดคลิปตั้งหาก แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งคลิปแม่ชมพู่ มื้อวันที่12ให้สัมภาษณ์กับช่อง8เพิ่นจังถามยายจิตจังซั่นน่ะนะ แสดงเพิ่นบ่ได้ติดตามข่าว ไว้ถ้ามาจอบว่าแต่เฮานะ คันเจ้าตามมาเบิ่งข่อยคลิปนี้น่ะ เจ้าไปเบิ่งข่าวเพิ่นแม่ชมพู่ให้สัมภาษณ์ช่อง8ก่อนเด้อ เจ้าจังมาถามข่อยใหม่ ให้ไปเบิ่งก่อนค่ะว่าในเบิ่งนั่นน่ะ อย่าสิโพโลเพเลมาว่าแต่เขาหลาย โอ้ คิดออกแล้ว เพิ่นบอกว่ายายจิตน่ะ ว่าคุณอัดบ่น่าเชื่อถือนั่นน่ะ เพิ่นว่าเจ้าก็บ่น่าเชื่อถือกันล่ะ ว่าซั่น แล้วเขาว่ายายจั่งซี้ คิดออกแล้ว คอมเมนต์อันนั้นน่ะ แล้วสิตอบลาวใหม่เด้อค่ะเด้อ อันคลิปนี้บ่ตอบดอก คลิปนี้คลิปกิน ก็บ่ได้เว้าให้เชื่อถือเด้อล่ะ ก็พิจารณาเอาเอง ยายจิตก็บอกแต่ทีแรกแล้ว ให้พิจารณา ให้ไปเบิ่งข่าวเอาเอง แล้วก็มาไปฟังนำว่าข่าวช่องใดเขาว่าจั่งใด บ่แม่นให้เบิ่งช่องเดียว ให้เบิ่งหลายๆช่อง แล้วก็ให้เบิ่งยูทูบนำ แล้วก็ให้เบิ่งสัมภาษณ์นำ ว่าเขาสัมภาษณ์ช่องใดเว้าจั่งใด แม่นบ่ บ่แม่นไปเบิ่งช่องเดียวก็จบ ว่าแม่ชมพู่ให้สัมภาษณ์ช่องอมรินทร์จั่งใด ช่อง 8 จั่งใด ช่องไทยรัฐจั่งใด มันมีหลายช่องน่ะ ก็เบิ่งทุกช่องติล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้องขา บ่แม่นสิเบิ่งข่าวช่องเดียวแล้วก็มาเว้า แม่นบ่ เออ ว่ามันบ่น่าเชื่อถือคือกันกับคุณอัดล่ะว่าซั่น ลาวว่าข่อย เอ้า ข่อยก็บ่ได้ห้ามเจ้าเด้อล่ะ เชื่อบ่เชื่อข่อยก็บ่ได้ห้ามเด้อล่ะ ข่อยได้ข่อยสิตอบเจ้าอีกอยู่ ข่อยกินก่อน กำลังแซ่บอยู่ เอ้า มันก็โดนแล้วล่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้ข่อยสิปิดคลิปก่อนเด้อ บัดนี้ข่อยหัวก็เห็นเวลามันตั้ง 20 แล้ว ว่าง่ายข่อยบ่ทันอิ่มเด้อ จะปิดคลิปแล้วข่อยก็จะกินไหม ผักอันนี้หวานพี่น้องค่ะ หมากอันนี้ออกสีขมๆเนี่ย หมากอันนี้ขม ออกเป็นขมๆฝาดๆ เฟี้ยนๆน่ะนะ อันนี้หวานๆเนี่ย หมากอันนี้แล้ว ปิดคลิปแล้วค่ะ เด้อ กินมาอยู่ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า